สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสาขาเสรีไทยหกสิบแปดมีนบุรีกรุงเทพสาขานี้นะครับยังมีอัลติสนะคันที่น่าสนใจจอดอยู่ครับคันไหนน่าสนใจคันไหนน่าจัดน่าโดนเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปรับชมกันนะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้นะผมมีโปรพิเศษให้คุณนะครับนะต่อโปรอีกห้าวันนะใครจองในคลิปนี้คุณดูคลิปนี้แล้วคุณแจ้งมาเลยครับจองกับผมเนาะเป็กเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายใครสนใจทักเข้ามาได้มีฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณสองปีเต็มนะครับสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดนะเข้าบริการได้ทั่วไทยนะครับ สองหมื่น กิโลนะครับหรือสองปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนฟรีไปเลยนะมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทรับประกันเครื่องเกียร์สองปีนะครับ ใช้บริการได้ทั่วไทยครับคุณอยู่ภาคเหนือเข้าภาคเหนืออยู่ภาคใต้เข้าภาคใต้นะครับอยู่กรุงเทพก็ศูนย์เต็มเลยนะครับสนใจติดต่อกันเข้ามาครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับรถสวยจอดอยู่ตรงนี้หลายคันเลยมาผมขอพาพี่ๆไปรับชมครับที่คันแรกกัน Altis ครับ หนึ่งจุดแปด Sport นะคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง ครับได้ปีที่ค่อนข้างจะใหม่นะใครหาอยู่มาจัดได้ครับได้สีขาวมุกครับตัวสปอร์ตฟังก์ชันนะครบเลยหนึ่งเลยครับมีไฟหน้า แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์ครับมี Daylight ให้นะแบบ Light Guiding นะครับนะเป็น แอล อี ดี ด้วยมี cruise control ให้คุณแล้วครับมี Blind Spot Monitor เนาะใครจะมาแซงครับจะมีไฟเตือนสีส้มๆนะครับขึ้นเตือนซ้ายขวานะเราสามารถปรับแบบให้มันมีเสียงหรือไม่มีก็ได้นะครับเบาะหลังพับได้แล้ว โฉมนี้แอร์หลังมีให้นะครับช่วงล่างเป็นแบบปีกนกคู่แล้วครับ ที เอ็น จี เอ โฉมแรกกล้องถอยมีครับจอทัชสกรีนมีให้คุณครบถ้วนนะครับแล้วใครซื้ออัลติสนะเรารู้อยู่แล้วเนาะเรื่องของความอึดคุ้มทนนะครับใครหารถที่ใช้งานยาวๆครับหลักสิบปีสิบห้าปีนะครับใช้งานยาวๆไปนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์สัก แปดหมื่น โลทีนึงน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุกหมื่นโลโหยาวๆครับดูแล้วสาง่ายไม่จุกจิกครับคันนี้ป้ายแดงมันออกมาประมาณล้านหนึ่งอะนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะตอนออกใหม่ตอนนี้ราคาเหลือแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะสีขาวมุกด้วย นะสภาพดีครับแม็กสิบเจ็ดแล้วเรียบร้อยคันนี้มาอยู่แสนหนึ่งครับหกหนึ่งเก้าฟรีดาวครับค่าตัวของเขาจะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น กับอีกสามร้อยบาทนะผ่อนไม่เยอะนะนะครับเบาะแน่นๆตึงๆครับปรับสภาพพร้อมใช้เลยมีกล้องถอยจอ touch screen ครับมี wireless charge นะครับแท่นชาร์จไร้สายอยู่แล้วนะเกียร์ก็เป็นอัตโนมัตินะครับ อี ซี วี ที เจ็ด speed มีเบรกมือปรับไฟฟ้าแล้วนะครับมี cruise control ให้นะครับกล้องถอยจอ touch screen มีให้อยู่แล้วใครสนใจมาจัดได้ครับเบาะหลังก็พับได้แอร์หลังมีให้นะอึดคุ้มทนครับไมล์แสนหนึ่งเองนะแล้วผมมีอีกหนึ่งคันนะครับ ไมล์มันประมาณ แสนกับอีกเอ่อไม่อีกคันหนึ่งปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันราคาเท่ากันนะแต่ว่าคันนี้ปียี่สิบสองนะอีกคันหนึ่งปียี่สิบเอ็ดแต่ไมล์หกหมื่นแปดนะครับใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์มาจัดคันนี้ครับได้ใหม่มาหนึ่งปีแต่ถ้าใครอยากได้ไมล์หลักหมื่นไปจัดอีกหนึ่งคันนะเก่ากว่าหนึ่งปีแต่ไมล์แค่หกหมื่นแปดราคาเท่ากัน หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับนะติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมาจัดดูคันต่อไปนะครับคันนี้ครับ Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า ครับโฉม New ปี สิบเก้า ที เอ็น จี เอ โฉมแรกนะครับโฉมนี้มันน่าใช้นะหนึ่งเลยครับเบาะหนังแบบ bucket seat แล้วนะครับแล้วผิวสัมผัสเป็น soft touch ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะแล้วก็มีแอร์ปรับดิจิตอล auto แล้วแอร์หลังมีช่วงล่างปีกนกคู่ครับราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ไม่แสนสามนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังข้างหลังมีราคาเท่านี้แต่ไม่อยู่ เก้าหมื่น นะครับใครอยากได้เบาะภายในที่มันเป็นสีออกครีมนะดูสว่างสะอาดตานะแบบนี้นะครับมาจัดปีสิบเก้านะครับเพราะเป็นถ้าเป็นปียี่สิบเบาะจะได้เป็นสีดำแล้วนะครับใครหาปีสิบเก้านะครับมาจัดได้เลยมามีเยอะนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะสำหรับเอาที่ชมนี้นะครับไม่จะเยอะหน่อยนะประมาณ สองแสนสองหมื่น นะสี่สองเก้าปียี่สิบนะมีอยู่สองคันสีขาวส่วนถ้าคุณอยากได้ไมล์สักแสนแสนกว่าๆเนาะผมมี สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน จอดอยู่นะครับมาดูคันต่อไปปีสิบเก้าครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ครับคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์ประมาณ แสนห้า เป็นรถเช่านะครับหมดสัญญานะสภาพดีเลยนะครับได้ จี อาร์ Sport ครับชุดแต่งรอบคันไฟหน้า แอล อี ดี Projector มีสเกิร์ตสปอยเลอร์ นะแล้วก็มีล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วให้คุณด้วยห้าสี่เก้าเองคุณคันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณสัก เก้าพัน กว่าบาทนะ นี่สภาพดีนะครับมี เป็นรุ่นเดียวนะของ Altis ที่มันมี Paddle Shift ให้เนี่ยบวกลบเนาะ นะไม่แสนห้านะครับคันนี้มีกล้องถอยจอสกรีนแล้วเบาะมันจะเป็นคนละลายกับ Altis ตัวอื่นครับแอร์หลังมีให้เหมือนกันนะครับชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตสปอยเลอร์ครับออกมาใหม่นี่ล้านหนึ่งนะตอนนี้เหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับราคาหายไปเยอะครับตัวแต่งอึดคุ้มทน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อนประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะครับประมาณ เก้าพันสี่ร้อย อ่ะประมาณเนี้ยนะครับได้ Altis จี อาร์ สีดำไปใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆครับมาดูคันต่อไปดีกว่า คันต่อไปคันนี้ไหม เดี๋ยวขอส่องก่อนแปดเก้านะครับแปดเก้าสี่ศูนย์นะครับคันนี้สคบไม่มี นะเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับน่าจะประมาณเนี่ยสี่เจ็ดเก้า สี่แปดเก้านะครับจะอยู่ rate ประมาณนี้แหละนะถ้าเป็นปีสิบเก้าปลายปีอ่ะ นะแปดเก้าสี่ศูนย์อ่ะคันนี้ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปีสิบเก้าไมล์อยู่ เก้าหมื่น คุณคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น ราคาสี่แปดเก้า นะครับได้ไมล์หลักหมื่นนะครับปีสิบเก้าผลิตปลายปีสนใจมาจับมาจองได้นะครับตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำนะเริ่มต้นอยู่ สองจุดสาม เองนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สอง สองจุดสาม แต่คุณต้องเครดิตดีนะครับเป็นของธนชาตินะขอลดปีแบบยี่สิบเอ็ดขึ้นไปนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับได้เรทนี้แน่นอนอ่ะมาดูคันต่อไป หกเก้าหนึ่งหกคันนี้สี่เจ็ดเก้าไมล์แสนสามครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะสเปคแบบนี้บอกเลยว่ามีเยอะนะนะครับสีบลอนด์นะ หนึ่งจุดหก จี ประมาณนี้ ก็ฟรีดาวนะครับฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณ คันนี้ฟรีดาวผ่อนประมาณสัก สี่เจ็ดเก้า ผ่อน แปดพัน บาทนะครับผ่อน แปดพัน บาท เจ็ด ปีเนี่ยได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยอ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้ไมล์เท่ากับคันตะกี้เลยนะครับปีเดียวกันด้วยไมล์แสนสามครับปีสิบเก้าผลิตปลายปีครับได้เป็นสีขาวครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วทะเบียนหกเก้าสี่สามครับ ได้รถสีขาวครับภายในก็จะเป็นเบาะครีมเนาะครีมตัดเทาผมว่าดูเข้ากันนะครับอ่ะขออภัยรถล็อกนะคันนี้นะครับอ่ะเบาะเป็นสีครีมนะครับครีมตัดเทานะได้สีขาวครับทะเบียนหกเก้าสี่สาม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อน แปดพัน จบสนใจมาจัดได้นี่คันนี้ทีเด็ดครับทะเบียนสามหนึ่งสองศูนย์ อัลติสครับโฉม new คันนี้ไมล์น้อยมากนะไมล์อยู่แค่ หกหมื่น กว่ากว่าปียี่สิบสองด้วยอ่านี่ปีสองพันยี่สิบสองไมล์ หกหมื่นห้าพัน ครับได้สีบลอนด์ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตครับคันนี้นะฟังก์ชันครบครับมี blind spot monitor แท่นชาร์จไร้สาย wireless charge แม็กสิบเจ็ดไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ ไมล์ หกหมื่นห้าพัน ครับปียี่สิบสองราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คุณผ่อนแค่ประมาณ หมื่น กับอีกเจ็ดร้อยเองนะคันนี้รถสวยน่าใช้นะครับการันตีคุณว่าไม่ผิดหวังครับนะผมเคยรีวิวเดี่ยวๆไว้แล้วนะสามารถสไลด์ไปดูคลิปข้างล่างได้นะครับอ่ะขออภัยรถล็อกนะครับอ่ะวันนี้มาช่วงเย็นแล้วเนาะเนี่ยสี่โมงกว่าๆนะครับสี่โมงสี่สิบสามแล้วแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับสาขาเสรีไทยหกสิบแปดนะครับใครสนใจรถอัลติสนะครับหรือรุ่นอื่นนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงผมพาดูทุกสาขาได้นะครับเดี๋ยวดูพิเศษให้อยู่แล้วนะคันไหนที่มันคุ้มค่าผมเลือกให้คุณนะครับการันตีครับผมขายอัลติสเดือนหนึ่งเกินยี่สิบคันนะครับเลือกคันที่คุ้มค่าให้คุณอยู่แล้วนะคันไหนไม่คุ้มเก็บไว้ก่อนนะคันไหนที่คุ้มผมเสนอให้คุณนะครับอย่างคันนี้ก็คุ้มไมล์หกหมื่นห้าพัน ปียี่สิบสองครับปีที่ใหม่นะรถใช้งานมาแค่สามปีอะนะครับ warranty ศูนย์ยังไม่หมดเลยนะแล้วก็มีฟรีรับประกันเครื่องเกียร์เพิ่มเติมให้คุณอีกสองปีนะครับสนใจมาจัดได้ผ่อนอยู่ หมื่นเจ็ดร้อย เองคันนี้ฟังก์ชันครบครับ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตปียี่สิบสองไมล์ หกหมื่นห้าพัน นะน่าใช้ครับมาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้ทะเบียนแปดสองสามสามอ่ารถรอปล่อยลูกน้องผมคันนี้ข้ามเลยนะครับลูกน้องผม จะมาเนาะลูกค้ามารับพรุ่งนี้นะครับลูกค้ามารับวันที่หนึ่งนะวันนี้ผมขอข้ามเลยคันนี้นะครับสี่เจ็ดเก้าปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ไมล์แสนกว่าๆนะถ้าใครอยากได้เรทประมาณนี้มีคันอื่นอีกนะครับมาดูคันนี้ครับคันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้สีดำ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะตรงนี้พาดู หนึ่งจุดแปด สปอร์ตเยอะนะแต่จริงๆเรามีไฮบริดก็เยอะเหมือนกันแต่ไฮบริดเนี่ยจะไปอยู่ที่สุวินทวงศ์นะครับซะเยอะนะคันนี้ทะเบียนเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดครับ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์อยู่ เก้าหมื่นห้าพัน นะปกติ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตถ้าคุณติดตามช่องเพชรยนต์ไว้เนี่ยเราจะมีแต่สีบลอนด์กับขาวเนาะนะครับมีสีดำแค่คันนี้คันเดียวครับคันนี้ฟรีดาวครับคุณผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น กับอีกสามร้อยบาท นะได้ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน ครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสาม เดี๋ยวหาให้นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ตัวสปอร์ตครับนะอัตราเร่งดีหนึ่งร้อยสี่สิบม้านะครับปียี่สิบเอ็ดด้วยนะ warranty เครื่องเกียร์ให้คุณอีกสองปีนะครับสภาพดีนะภายในก็เบาะหนังครับกล้องถอยจอ touch screen เบาะหลังพับได้ นะฟรีดาวผ่อน หนึ่งพันสามร้อย เองครับได้สีดำตัวสปอร์ตนะมี blind spot monitor มีแท่นชาร์จไร้สายต้องบอกงี้ครับจุดแตกต่างนะ ระหว่าง จี อาร์ Sport กับ Sport เนี่ยมันมีจุดแตกต่างครับ ถ้า จี อาร์ จะมีตัวแต่งให้นะครับเบาะคู่หน้าจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะ แล้วก็แม็กก็คนละลายนะ แต่ สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกัน แต่ จี อาร์ ที่ไม่มีนะครับหนึ่งเลยไม่มี Wireless Charge จี อาร์ นะ ไม่มี Wireless Charge ไม่มี Blind Spot Monitor ไม่มี Cruise Control นะครับ แต่มี Paddle Shift แทน แต่อันนี้นะครับไม่มีชุดแต่งรอบคันนะครับ เบาะคนละลาย แม็กคนละลาย แต่อันนี้ฟังก์ชันที่ผมว่าที่มันจำเป็นมันเยอะกว่าหนึ่งเลย Blind Spot Monitor Wireless Charge ครับนะแล้วก็มี Cruise Control ให้ ผมว่า Cruise Control คุณใช้ได้บ่อยกว่า Paddle Shift อะนะสำหรับผมนะผมชอบสปอร์ตมากกว่า แต่แล้วแต่ท่านนะ ใครชอบ จี อาร์ ก็จัดได้นะ จี อาร์ มีครับสปอร์ตแบบนี้ก็มี อย่างคันนี้ หกหนึ่งเก้า เอง ปี ยี่สิบเอ็ด มาอยู่ เก้าหมื่นนะฟรีดาวน์ได้จัดได้เต็มนะท่วมๆล้นๆเลย มาดูคันต่อไปครับนะคันต่อไปคันนี้ไหมคันนี้ไหมนี่ เก้าหกศูนย์หก ครับ อัลติสโฉม New ปี ยี่สิบ นะพิมพ์นิยมเลยผมบอกเลยแบบนี้นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะ คุณผ่อนเบาๆนะ แค่ประมาณ แปดพันสองร้อย ไมล์อยู่แสนหนึ่ง ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นปี สองพันยี่สิบ ครับนะ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี ยี่สิบ เบาะดำคอนโซลดำรถสวยน่าใช้ครับ สี่แปดเก้า ครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสองร้อย ตลอดสัญญานะคันนี้ก็มีหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับแล้วก็คันนี้ครับไม่ถ่ายไม่ได้นะเพิ่งหลุดจองมาด้วยนะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับสำหรับคันนี้ทะเบียน แปดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับมาอยู่แสนเก้าแต่คุณได้ หนึ่งจุดแปด e-Sport Option ตัวท็อปในยุคสมัยนั้นเนาะนะ e-Sport จะมี สอง ตัวมี e-Sport เฉยๆกับ e-Sport Option ครับตัว Option เนี่ยเขาจะได้เบาะคนขับปรับไฟฟ้ามีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนเพิ่มเข้ามาทะเบียน แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะได้ปี สิบเก้า ได้แท้ราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ถ้าคุณเครดิตดีครับคุณผ่อนอยู่แค่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย อ่ะนะผ่อนถูกมากเลยนะฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย ครับได้สีน้ำตาล e-Sport Option Max สิบเจ็ด ไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะครับคันนี้ติดไมล์ประมาณสักแสนเก้านะแต่นะครับสภาพดีและถ้าใครอยากได้อยากได้ e-Sport Option แบบนี้ผมมีสีบรอนซ์ไมล์ แปดหมื่น นะปี สิบเก้า เหมือนกัน สี่ห้าเก้า แต่ได้ไมล์ แปดหมื่น นะและมีสีดำไมล์แสนเจ็ดนะครับคันนั้นจะ สี่สามเก้า นะครับสนใจสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ at พี อี เค หนึ่งห้าสอง สีน้ำตาลสภาพกริปเลยนะครับ หนึ่งจุดแปด e-Sport Option นะครับผ่อนแค่ เจ็ดพันสองร้อย อ่ะผ่อนโคตรถูกอ่ะนะครับสนใจมาจับมาจองได้อ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะ ทะเบียน หนึ่งห้าหนึ่งแปด ครับนะทะเบียน หนึ่งห้าหนึ่งแปด คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ไมล์ เก้าหมื่น พอดีเป็นปี สิบเก้า ปลายปีนะครับได้ไมล์แค่ เก้าหมื่น เองนะสภาพดีครับรถหน่วยงานนะประวัติศูนย์แน่นอนเนี่ย สี่เจ็ดเก้า ไมล์ เก้าหมื่น กับอีก ยี่สิบสาม โลนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G เบาะสีครีมนะครับสีสว่างเนาะใครชอบเบาะสีสว่างมาจัดคันนี้ได้ได้ไมล์ เก้าหมื่น เองนะครับไมล์ เก้าหมื่น ราคา สี่เจ็ดเก้า นะครับราคาดีนะนะครับผมว่าคันนี้ถ้าใครหาปี สิบเก้า ผมว่าคันนี้คุ้มนะครับไมล์ไม่เยอะนะไมล์ไม่ข้ามแสนแล้วคุณได้รถที่แบบสะอาดสะอ้านราคาดีนะสี่เจ็ดเก้าผ่อนอยู่ แปดพัน บาทนะได้โฉมนิวครับข้อดีครับช่วงล่างเป็นปีกนกคู่ขับนุ่มๆแอร์หลังมี แอร์แบ็กก็เจ็ดใบ ความปลอดภัยนี่โหโคตรดีนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ at pek หนึ่งห้าสอง มาดูอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้ Altis ครับ ทะเบียนสวยจำง่าย สองเจ็ดหนึ่ง นะคันนี้โฉม new ครับ ปี สองพันยี่สิบ เบาะดำคอนโซลดำไมล์แสนสาม สี่เจ็ดเก้าเองนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ครับ คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาท นะตะกี้อันนี้ไมล์แสนสามตะกี้ สิบเก้า ปลายปีไมล์แสนไมล์เก้าหมื่น ไมล์ diff กันสี่หมื่นโลครับ ราคาเท่ากันแต่ diff กันหนึ่งปี มันอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณชอบเบาะภายในสีอะไร แนะนำครับถ้าชอบเบาะภายในสีดำนะดูแลสาง่ายนะครับสีเข้มๆแบบนี้มาจัดคันนี้ สี่เจ็ดเก้า ปี ยี่สิบ แต่ถ้าคุณชอบเบาะสีสว่างเนาะไปจัดอีกหนึ่งคัน นะครับสภาพดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ สนใจทักเข้ามา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ at sign pek หนึ่งห้าสอง มาดูอีกหนึ่งคันคันนี้สีเทาฟ้าเทาดำเนี่ยแหละนะครับ หนึ่งจุดหก จี ครับ เครื่องมันหก มาอยู่แสนหนึ่งราคาเท่ากันกับสีบรอนซ์อ่ะสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันครับคันนี้นะสี่แปดเก้าครับทะเบียนแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะสีนี้ว่างแค่คันเดียวแล้วนะสำหรับ หนึ่งจุดหก จี แต่ถ้าคุณอยากได้เป็นไฮบริดผมมีอีกสามคันนะครับถ้าไฮบริดมีสามคันแต่ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดหก อ่ะมีคันนี้คันเดียว สี่ แปดเก้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันสองร้อย นะครับไมล์แสนหนึ่งนะเบาะดำคอนโซลดำแล้วครับทะเบียนแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะสนใจคันนี้ทักเข้ามาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ at pek หนึ่งห้าสองครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะมาจับมาจองได้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันสองร้อย ตลอดสัญญาครับอ่ะมาดูคันต่อไปครับคันต่อไปขอแนะนำเป็นคันนี้เรามาปิดท้ายที่สีขาวราคาถูกไหม อ่าคันนี้สีขาวราคาถูกครับ เจ็ดสี่เก้าสามนะผมขอส่องก่อน ว่าใช่คันที่ผมคิดไว้ไหมนะครับ เจ็ดสี่เก้าสาม คันนี้ หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับปียี่สิบราคาถูกครับราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ฟรีดาวน์คุณจะผ่อนเบาๆแค่ เจ็ดพันสองร้อย ครับได้ปียี่สิบแต่ติดไมล์นิดนึงไมล์มันประมาณ สองแสนสองหมื่น นะไมล์ สองแสนสองหมื่น ครับราคาอยู่เจ็ดอ่าราคาอยู่สี่ เจ็ด สี่ สอง เก้านะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย ทะเบียนเจ็ดสี่เก้าสามเบาะสีดำคอนโซลสีดำตรวจรถแล้วได้ห้าดาวเต็มสนใจมาจัดได้นะครับราคาถูกผ่อนแค่ เจ็ดพันสองร้อย นะวันนี้พาดูอัลติสกันเยอะเลยนะครับถูกใจรุ่นไหนแบบไหนคันไหนทักกันเข้ามาได้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะไม่ได้มีแค่นี้นะครับเพชรยนต์เรามีอีกหลายคันมีอีกหลากหลายให้คุณเลือกชมเลือกใช้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยเข้าใหม่ที่เพชรยนต์แบบนี้ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ